มาถึงมวยคู่เอกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ฝ่ายแดงก็คือสู้ศึกนะครับ ที ซี มวยไทยน้ำเงินสายเลือดนะครับไฟเตอร์มวยไทยครับอ้าวสู้ศึกติดอีก มาสู้ศึกแกย่องมาย่องมา ย่องนายแล้วนายแล้วเสียบไปดอกนะสายเลือดเตะหกขาไว้ มาจัดสู้สีเอาเตะโอ้โดนโยนทิ้งอีกแล้วสายเลือด สู้ศึกย่องมาอีก ย่องมาเอ้าสายเลือด เอาโอ้อย่านะอย่าอย่ากระโดดกระเดกนะอย่ากระโดดกระเดกนะกระโดดกระเดกเดี๋ยวเรียบร้อยเอ้าตีโอ้ตีหน้าขาแล้วนะสู้ศึกตีหน้าขาแล้วนะโอ้ยอย่าอย่าแม่มันเพ่นพ่านเพ่นพ่านอยู่กลองดวงใจรู้กระจับเอ้าไม่เอาเอ้าจับไม้จับมืออย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้น
โอ้โหนี่ครับแม่มีแข้งคอยสกัดแต่ว่าดูสู้ศึก แม่แกใช้สูตรเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดแม่สายเลือด แม่มีสะดุ้งนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่ายัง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 ไม่เป็นไรครับยังไม่เป็นไรโอ้ยบวกศอกสู้แล้วครับสายเลือด สู้ศึกสู้ศึกสายเลือดแม่แม่นี่โอ้ยฟันขายแล้วคุณน็อต
ทนได้ไม่ได้ครับสายเลือดเจอลูกแม่บันขาแรงๆต้องตอบโต้เยอะๆหน่อยนะครับสายเลือดแข้งขวาไปครับติดการ์ดแต่ว่าสู้ศึกแกก็หน้าเดียวครับแกจะเจ็บแกจะปวดไม่รู้แหละครับแกชนอย่างเดียวอ้าวในในสอดแกตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการชลธีกดแยกครับ
สู้ศึกแดงน้ำเงินสายเลือด สู้ศึกติดอีกล็อกไว้สายเลือดเสียบมาอ้าวถอยตัวเอามาปัดขาลูกนี้อ้าวตามไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อ้าวขยับอีกสู้ศึกติดไปต่อยแล้วโอ้โดนเข่ามาโอ้ยังวัดใจวัดดวงนะครับ สายเลือดน้ำเงิน ไล่แขนไล่แขนอ้าวยังตีไม่ได้
โอ้โหนี่ครับ มายกนี้ออกมาเล่งเกมเดินเครื่องเลยครับสายเลือดมีอาชีพด้วยนะครับ ห้าหมื่น บาทแต่ว่าสู้ศึกแม่แกก็ไม่สนครับแกก็เดินเบียดเดินชนเดินไปเรื่อยเลยครับโอ้โหดูว่าตอนนี้คู่ขี้อีกแล้วคุณน็อต
นะคู่นี้นี่กลายเป็นของดีครับถึงจุดนี้ก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนนะครับสู้ศึกยังเดินอยู่ถีบคืนมาครับสายเลือดมาแลกกันอ้าวในล็อกล็อกตั้งแขนตั้งแขนเอาปัดไปปัดไม่ล้มยัดไปครับสายเลือดล็อกมาล็อกมาเสียบครับยัดคืนไปเสียบมาเอามามาตอนนี้สองปอนด์เริ่มจะสร้างปัญหาอยู่เหมือนกันครับ
โอ้โหต่อกันได้เสียจริงๆนะครับอ้าวไม่รู้ว่าหมูได้จ่าแล้วในล้วนๆสู้ศึกไปสายเลือดมา อ้าวสู้ศึกบุกนะอ้าวสายเลือด เตะมาเตะขาโอ้โหล็อกไว้เสียบมาสายเลือดยังตีไม่ถนัดโอ้โหมันๆอย่างนี้นี่ เออสายเลือดอ้าวสู้ศึก มาสู้ศึกตีไป สายเลือดตั้งตั้งตั้งโอ้สู้ศึกอยู่ตัวเอาพลิกมาตัวนอกสายเลือดโอ้โหต่อยกันแล้วต้องให้แต้มไปด้วยเลยทีเดียวดูที่ มวยมันสนั่นเมืองอย่างนี้นี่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 เอ้ามันอย่างนี้ ล็อกไว้ตีไปสู้ศึก มาเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเชือกแฟนเฮแฟนฮา ลุ้นต่อนะครับ เหลืออีกเกือบเกือบสองนาทีเอาเดินอีกเอ้าสายเลือด
โอ้โหเอาดูครับ ว่าตอนนี้สู้ศึกครับว่าไม่เดินแล้วครับคอยเก็บคอยกันอาวุธครับโอ้สายเลือด ว่า ว่าลูกนี้มันไม่ค่อยสวยนิดนึงเอาไม่เป็นไรว่ากันใหม่ว่ากันใหม่เวลายังมีครับ
อ่ะประกบในประกบในกันอีกรอบหนึ่งครับ
มาการดูคะแนนแล้วก็ชูมือให้แดงนะครับ สู้ศึกนะครับ ที ซี มวยไทยชนะคะแนนสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยไปนะครับ